สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องเดฟ หัดทำทุเรียนมือใหม่นะครับ วันนี้ก็มาแต่ง ลูกที่สวนพี่ขวัญชัยนะครับ นี่ครับ นี่ยังไม่แต่งทีนะครับ เดี๋ยวเรา มาชม ดูหลังแต่งนะครับ นี่ครับ ดูอย่างนี้มันงอนะครับ ก็ไม่เอานะครับ ตัด นี่ครับ ก็ทิ้งไปนะครับ แล้วก็ลูกคู่อย่างนี้ก็ เลือกลูกเล็กนะครับ เอาลูกเล็กออกนะครับ ดูทรงด้วยครับ เอาทรง EV ครับ ก็ประมาณนี้ก็ ไปแต่งกันต่อ นี่ครับ มันงอนะครับ มันบิดอยู่นะครับ ตรงลูกมันบิดอยู่ ทิ้งไปนะครับ ครับ ปีนี้ก็ไว้กิ่งละลูกก่อนนะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ ส่วน ลูกนี้ผมจะ แต่งใหม่อีกทีนะครับ ไว้ดูก่อนนะครับ เพราะมันมียอดทุเรียนด้วยไอ้ยอดมันอ่อนมันด้วยนะครับ นี่นะครับก็หลังแต่งนะครับก็ได้ประมาณนี้ครับ กิ่งที่ไหนผมไม่แน่ใจผมก็เว้นไว้2ลูกนะครับ กิ่งไหนผมแน่ใจผมก็ ตัดเหลือลูกเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมอีกท่านหนึ่งนะครับ ไปกันครับ ท่ามกลางสายฝนเลยนะครับวันนี้ มาแต่งกันนะครับ นี่ครับ บนผมก็ไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ขึ้นไม่ได้นะครับ กิ่งมันเล็กครับผมเสียวมันหักครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลาครับ แต่งแขนงไปในตัวเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ตัด นี่ครับผมว่าตอนนี้มันก็ได้แล้วนะครับ เพราะมันมี ดูสวยๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยมาแต่งใหม่อีกรอบนึงนะครับ ให้ยอดมันแก่ก่อนนะครับ ก็ฝากติดตามช่องเดฟหัดทำทุเรียนมือใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ